โอ้ หน่วยนี่ก็หัวเหลือง หน่วยนี่ก็ก้นเหลือง สิสุกเบิดแล้วตัวนี้
จำปี เฮ็ดหยังอะน่ะ
เอ้า ปอกหมักม่วง
ป๊าด คือหน่วยงามเถอะวะ
ม่วงอยู่สวนตัวนี้เอ้ย
บ่
แม่น
อืม หน่วยใหญ่หน่วยเขียวดีขนาด
เออ
ล้างแล้วบ่นี่
ยังเอาไปล้างให้ข่อยแน่เหนียว บ่เขียวบ่งามจังใดเอ้ย ข่อยใส่บุญมาฟาดโกกับบุญมามิกฟอร์ดควบคู่กัน
โอ้ติ
บุญมาฟาดโกนี่ฉีดทุกเจ็ดมือสิบห้ามือ
เออ
บุญมามิกฟอร์ดนี่ฉีดป้องกันโรค
โอ้
เป็นไดหน่วยใหญ่หน่วยเขียวแม่นบ่
อุ้ยใหญ่ดีขนาดพุดะ หน่วยงามคักจำปีเอ้ย
เอาอีกจักหน่วยบ่
อุ้ย หลายแท้
นี่มันสิบ่อิ่ม
จัดไป
จะมาเบิ่งดูนี่ กินกับปลาแดกบองนี่เว้ย
ป้าเป็นแต่แซ่บแท้ เป็นแต่แซ่บแท้วะ
คือเซ็งแท้เนาะกูคือซวยแท้เนาะ ปอบทางตับ ปอบทางใส่ ปอบฟ้อนอ้อมคนเอ้ย กูคือซวยแท้เนาะมื้อนี้เนาะกูคือเซ็งแท้เนาะ
โอ้ยเจ้ามันเป็นจังใดกว่าพี่อ้ายเจ้าคือศูนย์คือแท้เดี๋ยวนี้
ศูนย์แล้วเนาะคนมันศูนย์กันยังวะ
โอ้
ศูนย์ขึ้นบ่คือศูนย์ลงได้ด้วยนี่
ศูนย์คักศูนย์แน่เนาะ
เออ มาแต่ใส
มาแต่ตลาดคลองถมพุ่นแหล้ว
เขาเหยียบตีนเจ้าตี
โอ้ย มันบ่แม่นเหยียบตีนโอน
เป็นหยังมาสั่นคือที่ศูนย์คักศูนย์แน่แท้
เขาถอยรถต่ำรถเฮาอันนี้ด้วยนี่
สวยแล้วบัดนี้เจ้าสวยเบิดปี
เออแต่ยังดีมันยังเขียนข้อความใส่กระดาษขอโทษไว้อยู่
ยาศูนย์ยาเครียดอ้าวมันเสียสุขภาพ
ห่วย
เนาะ ไปหาออกกำลังกายพุ่นไปออกกำลังกายมาแล้วก็ไปหาอาบน้ำ
เนี่ย
อาบน้ำมาแล้วก็กินข้าวกินน้ำสไลด์แดง
ตี
แม่น
โอ้
กินน้ำสไลด์แดงเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
บ่
แมน
โทรสั่งเอาก็ได้เด้ออ่าว
เออ
ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่เพิ่นมาส่งฮอดบ้าน
บ่
จ้า
โอ้
เออ ว่าจังใดล่ะผู้ใดถอยรถส้นเจ้า
จักจักเป็นผู้ใดบ่รู้ ถ้าเฮาฮู้น่ะเฮาถามมันแล้ว
เอาเฮ็ดจั่งใดบาดนี้เอา
แต่ก็ยังดีอยู่เด้ มันยังมีมารยาท มันยังเขียนข้อความใส่กระดาษ แปะไว้หน้ารถให้เฮาอยู่
แน่ มันก็ดีตัวเขายังขอโทษอยู่น่ะ
เออ
มันดีสำหรับเขาบ่แม่นมันดีสำหรับเฮา
เอา
เอา
เขาเขียนว่าจังใดละอาย
ห่วยเบิ่งดูนี่มันเขียนเนี่ย นี่
ขออภัยนะคะ หนูขับรถถอยชน ขอบคุณนะ
โอ
โอ้้ อาทำไม
เออ นี่ของซุ่มตัวเว้นบ่นี่
เออ สูตรเย็นพร้อมที่นี่จะปี
คันว่าเอาอันใส่แล้วนี่เฮ้ยคือสิแดงจึงคืงว่ะ
เอาทีม